สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกับพี่ตุ๊กบางปะอินใน
ครับสวัสดีครับ
ในชุดอะไรเนี่ย
พราหมณ์พราหมณ์เขมร
พราหมณ์เขมร
เออ
หัวนมดำปะเฮ้ยดูดูก่อน
อะไร
<laughs> หัวนมดำ
เดี๋ยวจะเอาสีเอาสีน้ำมันทาแล้ว
<laughs> พี่ตุ๊กไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เรียกสังวาลพระวิรูปักเข
อันนี้หัวเต่า
เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวหัวเต่า
ไม่ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนี่มันเหมือนมันมันอะไรยังไง
มันงูงูงูเหลือม
สมมุติว่าเป็นงูเหลือม
งูเหลือมมันมีงูมันเป็นกระดูกงูเหลือมเลย
กระดูกงูเหลือมมันทำไมเขาต้องไปจะต้องใช้สายนี่
ก็ถ้าเราเป็นพราหมณ์สมัยโบราณเนี่ยเขมรเนี่ยมันอยู่กับพวกพญานาค
อ่า อ่า
พวกปราสาทหินต่างๆจะมีรูปพญานาคเยอะๆเนี่ยเราก็จะใช้สังวาลที่ค่อยถ้ามันจะครบนะ
อ่าอ่า อ่า
มันต้องมีสังวาลพระวิรูปักเข
ครับแล้วตรงนี้อะไร
ตรงนี้คือก็เป็นกระดูกงูหมดเลย
กระดูกงูแล้วแหละ
เออ
พี่ตุ๊กวันนี้แต่งชุดนี้เพื่ออะไร
เพื่อเรามา ปลุกเสกธรรมรงค์และไปข่มคนอ่านองค์การ
อ่า
ที่ปราสาทที่จารึกในปราสาทสารกกสมซึ่งไม่มีการไม่มีการอ่านมาประมาณพันสองร้อยกว่าปี
พี่พี่ตุ๊กอ่านออก
ก็อ่านเนี่ยอ่านไปแล้วไง
โอเค วันนี้ FC มาเยอะไหม
น่า FC เยอะไหมน่าจะเป็นพันถึงพันไหม น่าจะถึงพันคน น่าประมาณพันคนน่าประมาณพัน
กุกุมโยธยากรุ๊ปยิ้มออก
ก็ยิ้มออกเราเราดีใจที่เขามาถูกเปล่าเขาเหมือนน้ำใสๆที่มารินรดต้นไม้เหี่ยวๆแห้งของอโยธยากรุ๊ปอ่ะที่มันเหี่ยวอ่ะใช่ไหมถ้าไม่ได้คนพวกพวกนี้อ่ะ
อ่า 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 ครับ
มันเหี่ยวเลิกไปแล้ว
เลิกไปนานแล้ว
เออเลิกไปแล้วไปขายอย่างอื่นแล้ว
โอเค <laughs> พี่ตุ๊ก เงินที่ได้จากการเช่าธรรมรงค์เอาไปทำอะไร
ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง
อ่าฟังไว้นะครับ FC ฟังไว้นะครับ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอาเข้ากองกลางเพื่อเป็นของกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมต่อไปไปโถอีตอนที่คุณไตรเทพมาสัมภาษณ์ผมอะที่ผายเงินมึงไม่มีไม่ถึงสามพัน
อ่า ไม่มีสามพัน
เออ
ตอนนี้ทำกิจกรรม
ก็เราก็จะ
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเราจะมอบให้เด็กนักเรียนผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็ไอ้พวก
อ่า
เด็กที่พิการอ่ะ
ครับ
ก็เห็นเห็นก็ทำในยูในทำทำให้เห็นใน Facebook ทำใน YouTube ก็เห็น
พี่ตุ๊กทำไม
ไม่ดูบ้างเหรอครับจริงหรือว่าไปไปไปอยู่กับตำรวจแล้วเลยเลยไม่ได้ดู
เออ <laughs> ไม่ได้อยู่อ่ะพี่ตุ๊ก
เออ
มีคนถามว่าทำไมไม่ทำสองตอนนี้พี่ทำทำมาลงสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืมทำพศทำพศไง
ทำไม ทำทำไมไม่ทำห้าพัน
ก็
ว่ามันมันขาดไงคนก็ต้องการเยอะ
ก็ก็ ถ้าเราเชื่อบางสิ่งบางอย่างนะ
อ่า
คือเขาก็บอกให้ทำแค่นี้ก็ทำแค่นี้สิ
ครับ
อย่าไปทำเกินดิถ้าผมวันนั้นถ้าผมอยากได้เงินหลายสิบล้านนะผมทำเยอะไปแล้ว
อ่า
และแม่งทำโคตรยาก
ครับ ทำไมทำน้อย
ก็อยากทำแค่นั้นไอ้บอกตรงก็อยากทำแค่นั้น
ครับ
อยากทำแค่นั้น
จริงๆแล้วเนี่ยจริงจริงๆแล้วคิดอยู่หลายว่าน่าจะขายสักหกเดือน
อยากให้เป็นตำนานเป็นตำนานตำนาน
ถึงหมด
กะว่าสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเราถึงจะหมดเออแต่กลายเป็นว่าห้าสิบเก้านาทีหมด
เดือนเนี่ยเดือนหนึ่งหมด หมดผมก็ไม่ได้นะครับ
โอ้ไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมลืม
หายไปตั้งนานแล้ว หายหายแล้วไง
อ่ะ พี่ตุ๊กนับจากนับจากนี้ไปเนี่ยของอโยธยาอโยธยากรุ๊ปจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง
คือที่เราที่เราตั้งใจไว้อะเราก็จะสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมต่อไปเพราะตอนที่เราเราเราคนป่ามีปืนแล้วคนป่ามีปืน
ครับ ครับ
เราเราพอมีทุนอ่าเราพอมีทุนแล้วเราก็สามารถที่จะออกออกไปช่วยคนที่ทุกข์ตกทุกข์ได้ยากได้แล้ว
มีกระสุนแล้วพอมีทุนพอมีทุน พอ ครับ
คือผมเนี่ย
มันมันใช่เรื่องพี่ป่ะถามจริง
มันไม่ใช่หรอกแต่มันเป็นมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบต่อเพื่อนมนุษย์ในสังคมเรา
อ่า อ่า อ่าอ่า
สังคมเราตอนนี้มันขาดแคลนคนอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกไหมมันเหี่ยวแห้งคนอย่างเงี้ยน้ำใจมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแห้งไปแต่มันมีคนหนึ่งอะผมเชื่อว่า
อ่า ครับ
FC ของโยยากรุ๊ปทุกคนเนี่ย เขาเป็นคนมีน้ำใจ
ครับ
ถูกป่ะแล้วเราขอเราเขาเอาเงินอย่างเราเอาเงินส่วนจากส่วนเนี้ยไปทำเนี่ย
เงินทุกบาท
มันเป็นบุญกุศล
เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เข้าพกเข้าห่อ เพราะต้องฟักออกจากตัว
โอ้โหค่าคุณรู้ป่ะค่าทุนเท่าไหร่ครั้งที่แล้วเท่าไหร่
อ่า
ถูกป่ะ
คราวที่แล้วทำเหรียญอะไรนะ
พุทธมดารา
พุทธมาร
พุทธพุทธพุทธมดาดาทำเนื้อเงินเนี่ยห้าสิบเก้าเหรียญ
อ่า
ตอนนี้เนื้อเงินขึ้นไปอาราสามหมื่นกว่าบาท ใช่ไหมเนื้อ
เอ้ยตอนนี้คุยได้ตอนนี้คุยได้
เนื้อเนื้อเนื้อทองแดงนะ
อ่า
อ่าอ่าหนึ่งพันเหรียญ
อ่า
อ่า ทำ อ่าตอนนั้นไม่ออกสองร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยเนี่ยนะ
อ่า ขายอยู่กี่ปี
ขายอยู่ปีหนึ่ง
ไม่หมด
ไม่หมดพอออกรายการวิเทพหมดแล้วแล้วป่ะพอขายหมดแล้วก็ดูพอมันขึ้นอาละห้าหกพันดูเขาขายได้มองตาปิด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 
แจก อ่า คือ
ขายเราขายหมดไปแล้ว
ตอนไอพี่ยังไม่ได้แจกผม อันหนึ่งขอเลยขอขอผ่าน FC เลยพี่ยังไม่ให้ผมเหรอ
ตอนนี้เหรอ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าผมคุณคุณรู้เปล่าผมจำไม่ได้
โอเคของพี่ตุ๊กทำกี่ อี พี แล้วตอนนี้ทำไปกี่ตอนแล้ว
ทำไปห้าสิบกว่า อี พี แล้ว
ตอนไหน work สุด
ตอนไหนรู้สึกรู้สึกว่า FC ผมก็ชอบไอ้ลึกลับลึกลับอ่ะไอ้ไอ้เกี่ยวกับสมบัติใต้ดินกระกุเนี่ยจะจะคนจะดูเยอะ
เออ
คนจะดูเยอะคนจะดูเยอะ คนจะดูเยอะ
ไอ้พี่ต้องจัดเปิดกุสักกุไหม
เปิดกูให้กรมศิลปากรมาจับผมเหรอ
โอ้โหเออกรมศิลป์ฝากถึงกรมศิลปากรด้วยนะครับ
ฝากฝากเรื่องอะไรฝากเรื่องอะไรพูดดี
คือ ยืนถ่ายเฉยๆอย่าจับยืนมาถ่ายเฉยๆ
เออ เออ
แต่จริงๆแล้วอาจจะมีคนหมั่นไส้นะครับว่าเรายืนถ่ายในในที่อย่างเงี้ยไม่ขออนุญาต
เขาไม่เกี่ยววันนี้เป็นเป็นวัดนะวัดวัดของวัดชุมพลนิกายราม
เออ เขาขึ้น เขาขึ้นทะเบียนไว้
เขาขึ้นทะเบียนก็ขึ้นทะเบียนเขาแต่มีวัดมีพระสงฆ์ดูแลอยู่
อ่า
ไอ้ไอ้แต่หลังนั้นไม่ใช่ปัญหา
ครับผม ไปไกลสุดถึงไหนแล้วตอนนี้ไปไปถ่ายทำถึงไกลสุด
ไกลสุดก็แถวปราสาทหินอะไรพวกนี้ก็ไปเนอะก็ไปไปไปชอบชอบปราสาทหิน
อ่า ครับ คือไม่ได้มีทุนนะครับไปเอง
ก็เงินพกอไง
ก็ฝากฝากดูโฆษณาช่องพี่ตุ๊กเยอะๆหน่อยนะ
เออฝากที่ฝาก ฝากผมนะผมฝากคุณไตรเทพด้วยยังอยู่นะครับยังไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้แทนที่จะรู้ข่าวจากเพื่อนฝูงดันรู้ข่าวจากคนต่างประเทศ
ยังอยู่ คนต่างประเทศส่งมาให้ดูนะบอกอาจารย์รู้ยังคุณไตรเทพโดนจับฮะบอกผมโดนจับเรื่องอะไรวะ
อ่า อ่า
บอกนู่นอยู่กองอยู่กองกองปราบกองหก
กองหก กองหก
โอ้ไปคุณไปเหมือนคุณไม่ได้มันไม่ได้โดนจับไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยถ่ายรูปทางผู้ต้องหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะบ้าอะไรที่
อ่าพี่ตุ๊กต่อไปนี้จะทำอะไรบ้างของโกอโยธยากรุ๊ป
ก็คือเราทำงานของเราต่อไปเรื่อยๆเผยแพร่ความรู้ให้อนุชนรุ่นหลัง
ครับ ครับ
ใช่ไหมผมจะบอกเสมอเนี่ยอย่างบางปะอินเนี่ยใช่ไหมตะกี้ผมก็ท่องไปว่าถึงเกาะเรียงเคียงคอเป็นสองแยก
อ่า
ป่าละแวกพระราชวังประภาสสิน
ครับ
ได้นางห้ามงามพร้อมชุมหม่อมอิน
ครับ
จึงตั้งถิ่นนามเพราะสะเดาะนาม
มีหน้าพี่ถึงได้เมียที่นี่
ผมได้เมียที่อื่น
เฮ้ย <laughs> อ่าอ่า
ใช่ไหมถูกไหมแต่ว่าบางปะอินเนี่ยมันคือก็คือก็คือบ้านเราก็คืออยุธยาแหละเนาะแล้ววัดนี้ก็คือวัดที่พระเจ้าปราสาททองท่านสร้างไว้แต่ครั้งโบราณที่กำเนิดของท่านเนี่ยเนาะ
ครับ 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 พี่หลังจากนี้จะออกอะไรอีกไหม
ไม่รู้ บอกไม่ได้
อ่า
ออกหาอะไรดูดีไปแจกของมันยังรูดแหวนพวกเรียกเรียกแดกเลยพี่เทพ
มหาทานอันยิ่งใหญ่พี่เข้าใจไหมมหาทาน
คุณคุณพวกเรามาหาทาน
เนี่ย <laughs> ก็พี่ยังไม่ยอมให้ทำมาลงผมไงพี่ก็เลยต้องพลี
มันมัน แหวนไปเลย
เดี๋ยวใครใครได้ของพี่ตุ๊กไปก็เก็บไว้ดี
โอ้โคตรโชคดีเลยแหวนวงนั้นอ่ะใครได้ไปอ่ะก็โอ้โหสวยซะขนาดนั้นนะ
ทำไม เออจริงอ่ะ
จริงแหวนสวยมาก
ของหายมักสวยเสมอนะครับเหมือนปลาที่หลุดไปตัวใหญ่เสมอ
เออ อืม
<laughs> จริงไหมพี่ตุ๊ก
สวย ก็ดูได้หมดเลยหมดเนื้อหมดตัวเนี่ย
เวลาเวลาตกปลา เวลาตกปลาเนี่ยปลาหลุดตัวใหญ่ไหม
ปลาหลุดตัวเล็กก็มี
ไม่มีปลาหลุดตัวใหญ่ทั้งนั้นแหละ
ผมผมดูตัวเล็ก
<laughs> อ่ะพี่ตุ๊กขอบคุณ FC หน่อยที่มา
ก็อันนี้ต้องขอบคุณ FC ของคุณไตรเทพด้วยแล้วก็ FC ของผมด้วยนะทุกคนโดยเฉพาะ
ของพี่ของพี่ของพี่ของ อ่า
FC ของอโยธยากรุ๊ปเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงจากประธานกลุ่มอโยธยากรุ๊ป
อ่า
เนาะเพราะว่าถ้าคุณถ้าเราไม่ได้พวกท่าน
ครับ
มันก็ชงกันไม่ถึงวันนี้แน่นอน
อ่า
เนาะไม่ได้คุณไม่ได้พี่ไตรเทพมันก็ไม่มีวันนี้แน่นอนเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงจริง
ไอ้
จริง
มีมีผมไปทวงหนี้นั่นยังยังไม่ได้เลย
ใคร
เพื่อนพี่อ่ะ
เอออย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพูดถึงเขา
เออเฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมผมไม่รู้
นี่แสดงว่า
ผมรู้เรื่องผมรู้เรื่องด้วยผมรู้เรื่องด้วยเพราะมันรู้จักกันหมด
คือ คือเพื่อนกันนะครับรู้จักกันหมด
รู้จักกันหมด
ทำอะไรก็อภัยให้กันบ้าง
โอ้โหคนเราก็ต้องอยู่กับความให้อภัย
ครับ
ใช่ไหม คือเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วใช่ไหมมันอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกเดี๋ยวมันก็ตายสุดท้ายคนเราก็ไม่มีอะไรแต่ถามว่าจะเหลืออะไรไว้ให้
ครับ ครับ อ่า
คนรุ่นหลังเนี่ยมันจดจำและมันกลายเป็นตำนานเกิดมาทั้งทีต้องเป็นตำนานอย่าไปตำหนิ
ครับ อ่า
ถูกไหม
ครับ
อ๋อมันต้องเป็นตำนานให้คน
ไอ้พี่พี่ตุ๊กก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้คนเรียนรู้
ก่อนก่อนจบคลิปนี้ขอมันมันมาชุดนี้นะครับ อันนี้มันยันอะไรพี่ตุ๊ก
ไหนนี่ท้าวเวสสุวรรณ
ตรง ท้าวเวสสุวรรณวัดไหนวัดไหนขลังไหม
ก็ขังสิ
เอาไอ้ยืมมีดหน่อย
ไหน
เอา
ปะโถไปพี่พูดอย่างนั้นเขาเขาห้ามลอง
ขอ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 ง อันนี้กลุ่มกลุ่มอโยธยากรุ๊ปต้องมี
อันนี้คือรอยสักของประธานนะใครจะเป็นประธานกลุ่มอโยยากรุ๊ปต้องสักสักรูปนี้
ผมผมผมมีมาแล้ว
ไหน
ฮะไม่บอก
มีอย่าขี้กากกันเนี่ยเต็มหลังให้หมด
นี่นี่รอยสักของประธานนะครับต้องมีนี่
ประธานกลุ่มอโยยากรุ๊ปเนาะ
ถ้าถ้าใครมีต้องสักไปสักวัดไหน
ใครเป็นประธานต้องสักอะ
สักวัดไหน
ชิ้นไหนก็ได้แต่ให้เป็นรูปเนี้ย
โอ้ย ผมสักสองข้างเลยอยู่เหนือประธาน
โอ้โหดูสภาพมัน ปีหน้าเนี่ยไม่เบาหวานก็ความดันนะคุณนะ มีอยู่แค่เนี้ย
ฮะ พี่ตุ๊ก อย่าลืมนะครับกินพี่ตุ๊กไปกินยารักษาริดสีดวงทวารไว้
ใช่ใช่
แล้วไปบนไว้นะครับว่าจะไปตักน้ำ
ตักน้ำ
ที่
ที่ภูพาน
จางกลางใจเขากลาง
เพราะว่าที่ตอนที่ผมบนน่ะผมบอกว่า
ถ้าหาย
จะเอาคุณไตรเทพไปด้วย
เฮ้ย
จริง เพราะผมไม่รู้ทาง
เออ
ผมไม่รู้ทาง
มีจี พี เอส
ไม่ได้ผมผมบนไว้ผมคุณคุณคุณต้องไปกับผม
เดี๋ยวเราจะเอาพี่เอารถปิกอัพไปเลยนะ
กะแล้วเชียวให้กูบนอย่างนั้น
คือถ้าพี่ตุ๊กหายริดสีดวงทวารจะไปตักน้ำกันที่ วัดพระบาทน้ำทิพย์กลางเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร
คือแต่ผมผมไม่ค่อยเชื่อนะผมแต่ว่าผมผมก็ยอมรับว่าตัวตัวผมเป็นอ่ะคือที่บ้าน
ใกล้เกลือกินด่างใกล้เกลือกินด่าง
เออที่บ้านผมเป็นกันหมดเพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์เนาะ
อ่า เฮ้ย
เป็นที่บ้านผมพ่อผมก็เป็น
ครับ
น้องผมเป็นเป็นหมดเลย
เพิ่งได้ยาไปเมื่อสามวันก่อน
แต่ดีขึ้น
ดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นดี
พี่โกหกว่า
จริงจริงจริงดีกินยาที่ดีขึ้น
อย่าลืมไปตักอย่าลืมไปตักน้ำแก้บนเนอะ
กินน้ำดีขึ้นใช่กินน้ำกินยาแล้วดีขึ้น
ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามพี่ตุ๊ก
ครับ
ไม่เหือดแห้งแล้วเว้ยยิ้มหน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อย
อย่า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 น้ำตาไหลอย่าน้ำตาไหล
เหนื่อยเหนื่อยต้องยอมรับว่านี้ว่าเหนื่อยโอเคนะไปนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยกมือไหว้สิเดี๋ยวเขาไม่ไหว้อีก
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อบรรดาเรา
ก็ครั้งที่แล้วผมผมผมยกมือไหว้มันมันยังด่าผมเลย โอเคครับ
คือคือขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไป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 
เป็นไง เหนื่อยไหม
ไอเนี้ยทำกำไรกำ